นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับเราอยู่กันที่สนามเพชรเกษม 68 นะครับ เป็นเหลี่ยมเดิมนะครับ ฝั่งเจ้าแซก สาย 3 กับเจ้าเพชรขอแก้นะครับขอแก้กับเจ้าเน็กชุมแพนะครับเป็นเหลี่ยมหลังเท้านะครับ เสิร์ฟหลังเท้าข้ามหลังเท้านะครับ เป็นเจ้าเน็กชุมแพต่อ 2-1 เจ้าแซกกำลังจะเสิร์ฟนะครับแต้มนำอยู่ 2-1 เอาเสิร์ฟดีด้วยเอาเจ้าแซกเปิดเจ้าเพชรยกเข้าไปเจ้าแซกปากเข้าให้เรียบร้อย3-1นะครับออกจากแซกเสิร์ฟไป เอาแล้วครับ ทักทายเจ้าต้นน้อยนะครับฝนตกบอกครับฝนไม่ตกนะครับที่สนามเพชรเกษม68ไม่มีฝนนะครับ 4-1นะครับเจ้าเน็กเปิดเอายกขึ้นมา ปักเขาให้เอาโดนเกี่ยวเอาวิ่งวิ่งวิ่งมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์โอ้โห อยากรับได้นะครับแต่ว่ามอเตอร์ไซค์นะครับจะเตะมอเตอร์ไซค์เขาก็ไม่กล้า ถ้าไม่บอกมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้นักกีฬาก็จะเตะนะครับ เสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอาเจ้าเพชร คุณสาครพรมสาลีนะครับ คู่เอกใครครับวันนี้ไม่มีคู่เอกนะครับเป็นตะกร้อจีบเหลี่ยมเตะกันหน้างานเลยนะครับ ต้องเป็นวันพรุ่งนี้นะครับอาจจะมีลงรายการไว้พรุ่งนี้นะครับ ต้องดูที่โปรไก่แจ้ว่า จะลงไว้คู่ไหนนะครับ แต่วันนี้เป็นถือว่าเหลี่ยมซ้อมกันปกตินักกีฬามาเจอกันหน้างานก็จีบเตะกันหน้างานนะครับ พอใจตกลงด้วยกันทั้งสองฝ่ายก็เตะกันได้นะครับ ถือว่าเป็นเหลี่ยมซ้อมๆกันราคาไม่แพงเท่าไหร่ พอได้ออกกำลังกายนะครับพอสีสันเป็นเกมกีฬานะครับ ทักทายทั้ง14ท่านนะครับเป็นเหลี่ยมแก้นะครับเจ้าแซกกับเจ้าเพชรขอแก้นะครับ เซตที่แล้วเจ้าเพชรกับ เจ้าแซกแพ้ไป4-12นะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าแซกเปิดเจ้าเพชรยกเข้าไป เจ้าแซกปักเข้าให้เอาโอ้โหเจ้าเน็กเปิดแตก น็อตครับเสียปอนว่างั้น เสียปอนไหนนอทีเดียว ตรงนี้ไม่มีเสียปอน สนามสวยนะครับสนามเพชรเกษม68สวยสวยแต่ฝนตกมาก็ตัวใครตัวมัน4-3นะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าเนตเปิดเอายกขึ้นมาสันแบ็กมาจากข้างหลังคอร์ดเอาเจ้าเพชรยกเข้าไปเจ้าแซกเตะไปก่อนเอายังเปิดติดเอายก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 ปากเข้าให้เกี่ยวติดเอายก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  ปากหยอดไม่ข้ามโอ้โห เอาเปิด ยกไปได้กันนะได้กันนะ ได้กันนะ ฮะ เออ มันบ่มีแบ่งย่อย เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เจ้าแซกยกเอาเจ้าแซกว่าไง เอาเจ้าเนี้ยยังเปิดติดเอาเตะมาจากท้ายคอร์ดเอาเจ้าแซกเปิดเจ้าเพชรยกเข้าไปโอ้โห เกาหัวแทนเลยทีเนี่ย อ๋อเพื่อนผมครับพี่อ๋อ เจ้าปอนสวนเบนใช่ไหมทักทายเจ้าปอนสวนเบนใช่ไหมเจ้าปอนสวนเบน หายหน้าหายตาไปหลายวันแล้วเนี่ยไม่เห็นเลย สงสัยวิ่งรถวิ่งลาอยู่เจ้าปอนสวนเบน ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้เจ้าน็อตที่ถามว่าเจ้าเสียปอนเสียปอนใช่ปอนสวนเบนไหมเอ้าเจ้าแซกยกเข้าไป เอาว่าไง โอ้โห6-4เอาเสือมาเจ้าเพชรเปิด เจ้าเพชรยกเข้าไปเจ้าแซกปักเข้าให้แบบนี้จะไปรับยังไง หายใจก่อนนักกีฬาหายใจก่อนใจเย็นๆครับบอกนะเอาละครับ4-6เอาเสิร์ฟไม่ข้าม6-4เอาเปิดหนึ่งเอาวิ่ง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 โยกเข้าไปเอาแซกปักเขาให้โอ้โห ปักใส่เน็ตด้วยนะครับ ทักทายทั้ง23ท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาผู้สร้างและข้าวหอมมะลิบังสุรินนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดดึง เอายกขึ้นไปเจ้าแซกว่าไง เอาเปิดยกเจ้าเน็ตว่าไงเตะมาจากท้ายคอติดเน็ตซะแล้ว4-7 7-4นะครับเอาเปิด เอายก เจ้าแซกเตะเอาเปิดหนึ่งเอายกมาเจ้าเน็กว่าไงปักเข้าใส่เน็ตโอ้โห
อันนี้น้ำผมใช่ไหม
ใช่ เพราะมาจากทางนู้นขยับมา อันนั้นน้ำนักกีฬา4-7นะครับ ปากเขาให้โอ้โห ทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันมานะครับขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกที่ยังติดตามอยู่ตอนนี้ในขณะนี้เวลา 4:20 นะครับ เอาเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเจ้าเรียกว่าไงโอ้โห 7-5นะครับเอาเซิร์ฟมาเจ้าแซกเปิด เจ้าเพชรยกเข้าไปเจ้าแซกว่าไงปักเขาให้โอ้โห เตะเต็มข้อ ล่อเต็มเหนียว โอกาสเกี่ยวมีไหมมีแต่อาจจะไม่อยู่ เกี่ยวได้ก็ไม่อยู่กับที่5-7เอาละครับเจ้าเน็กหายใจก่อน เอาเสิร์ฟไปเจ้าเน็กเปิดหนึ่งยกขึ้นมา ปักเขาให้โอ้โห ทักทายนะครับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามมาอยู่ตอนนี้นะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ7-5เอาเซิร์ฟมาเจ้าแซกเปิด เจ้าเพชรยกเจ้าแซกปักเขาให้ใส่เน็ตโอ้โห ยกสวยนะครับแต่เตะใส่เน็ตโอ้โห เสียดายแทนนะครับ8-5นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเจ้าแซกเปิดเอาเปิดแตกเอาแล้ว9-5นะครับเอาเสิร์ฟดีด้วยโอ้โห ทัดเน็ตด้วยนะครับ เป็น10-5เอาเสิร์ฟมาออก5-10นะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเตะจากท้ายคอร์ดโอ้โหโดนเกี่ยวกลับไปแล้วเปิดหนึ่งเอายกมาอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อย เอาเสิร์ฟมาเจ้าแซกเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเจ้าแซกปากเขาให้โอ้โหถือว่ายังแก้ไขได้นะครับ5-10เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดแตกโอ้โหเจ้าเน็ตเปิดแตกนะครับ 6-10นะครับ เอาเจ้าเน็กเปิดยกขึ้นมาเอาเจ้าเน็กว่าไงสั้นแบ็กมาจากท้ายคอร์ดโอ้เจ้าเพชรยกเข้าไป เคลียร์เอาโดนโอ้โห เอาแล้วครับได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็น7-10 7-10นะครับ เอาเจ้าเน็กเปิด ยกขึ้นมาเอาวิ่ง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 เตะมาออกโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วครับตอนนี้เจ้าแซกไล่มาแล้วครับเป็น8-10 2แต้มทัน2แต้มเกมนะครับ เอา เจ้าเน็กเปิดเข้าป่าเข้าดงเอาโอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับไล่มาติดๆแล้วครับตอนนี้9-10นะครับ เอาเสือไปเจ้าเน็กเปิด เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย10-9เอาเสิร์ฟมาเจ้าแซกเปิดเจ้าเพชรยกเข้าไปเจ้าแซกปักเขาให้เรียบร้อย9-10นะครับ เอาเปิดหนึ่งยกขึ้นมา เอาเจ้าเพชรเข้าไม่ทันโอ้โห10-9นะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าแซกเปิดเอา หลบ เอาโดนเกี่ยวเอาแล้วปักเขาให้โดนเกี่ยวเจ้าเพชรเรียบร้อย โอ้โห ขึ้นแท่นนะครับตอนนี้ เจ้าเด็กชุมแพขึ้นแท่นไปที่11-9 แต้มเดียวเกมไม่เกม เอาเปิดยกเจ้าแซกปักเขาให้ยังไม่เกมยังล็อกลอย เอาแล้วครับยังอยู่นะครับเจ้าแซกสาย3กับเจ้าเพชรยังอยู่ ยังไม่เกมนะครับ 9-11นะครับ เอายกขึ้นมาเจ้าเน็กเตะแล้วเอาโดนเกี่ยวเจ้าเพชรโอ้โห เจ้าแซกนะครับไม่ใช่เจ้าเพชร เอาเสิร์ฟมาเอาเจ้าเพชรเปิดเอา
แปลอะไรครับแปลอะไร
ปากเขาให้โอ้โห9-11นะครับเอาเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟออกนะครับเจ้าแซกโอ้โหจับลูกก็รีบเสิร์ฟนะครับ เกมไม่เกมนะครับอยู่ที่เจ้าเน็กจะเสิร์ฟมาฝั่งนี้ต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ ถ้าพลาดคือจบเกม 11-9 เจ้าแซกเปิดเอายกเจ้าแซกว่าไงปักเขาให้ใส่เน็ตโอ้โห จบเกมไปแล้วครับ เจ้าเน็กชุมแพเอาชนะไป2เซตนะครับ 12-9นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ